สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 9 เดือน 4 พศ 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่ 10 นะครับเข้าวันใหม่เที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ ก็มาดูลาวกาชาดก่อนนะครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยแค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่า ผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้ตรงนั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวกาชาดนะครับผลออก มีใครได้บ้างสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับ ผลออก 07342 นะครับ 07342 นะครับก็มาเต็มๆเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะ หาไม่เข้านะครับตัวเน้นนะครับมาเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข4นะครับส่วนตัวเจาะเข้านะครับ42ตรงๆเลย ส่วนชุดวินก็เข้านะครับ42แล้วว่าใครนำไปวิน สำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับ กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับ ผลออก 427 36นะครับ36สำหรับชุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะใครที่ใช้ชุดวินนะครับเข้าที่27เลข1ผมเน้นให้มาเลข7นะครับ บอกเนาะ เน้นให้17มานะครับ แต่ตัวที่อีกตัวหนึ่งตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข2มานะครับใครนำ2ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับมาด้วยกัน27นะครับ ส่วนสีมันเอาสีมาจากนี้นะครับนี่ ครับก็ถือเนี่ยว่าแนวทางนะครับทั้งสองแนวทางเนาะก็เข้าหมดนะครับจุดบิน ก็มาตามกันต่อนะครับ ในวันที่10วันที่10เดือน4พ.ศ. 2568นะครับ ลาวกาชาดนะครับ แล้วก็ ดาวโจนส์ VIP นะครับ2แนวทาง ครับช่วงนี้แนวทางนะครับผมจะปล่อยแค่2ชุดนะครับ2ชุดส่วนที่เหลือท่านก็จับเอาในชุดวินเอาเลยนะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับสำหรับแนวทาง ครับเรามาดูวันนี้นะครับลาวกาชาดชุดวินผมให้ที่84567นะครับ84567นะครับส่วนเลขเด่นผมให้ที่8กับ4นะครับ8กับ4วันนี้ผมเน้นในที่เลข4นะครับเน้นในที่เลข4ตัวเดิมนะครับ แต่เจาะ ขอไปครับเน้นในที่เลข8เลข8ใครชอบเลข4ก็จับที่เลข4เนาะเผื่อมันเอาตัวเก่ามาออกนะครับเลข4เลข8นะครับผมจับไปที่86เลข4ผมจับไปที่47นะครับ86กับ47 3ตัวผมจับไปที่486แล้วก็647 674ตัวนี้ก็ได้นะครับ เน้นที่เลข8นะครับ2ชุดเนาะนี่ครับใครชอบ4จับที่เลข4ชุดวินมีนะครับ4 5 4 6 4 7หรือว่าเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ48กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์วันนี้ชุดวินผมให้ที่38049 38049เลขเด่นผมให้ที่3กับ8ครับ3กับ8เน้นในที่ เลข8เหมือนกันนะครับวันนี้ชนกันที่เลข8ระวัง เนี่ยเลขเด่นมาด้วยกัน83 84หรือว่า88 43นะครับอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าถ้าจัดบินพิเศษนะครับเลขเด่นมาด้วยกัน เรามาดูตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นได้ที่39หรือ93ก็ได้นะครับ แล้วก็84 3ตัวนะครับผมจับให้ที่ 6 8 4แล้วก็0 8 4ครับเน้นที่เลข8ใครชอบเลข3จับที่เลข3นะครับ3ตัวก็เป็นถ้าท่านจะจับเลข3ก็เป็น639หรือ039นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าท่านจะจับเลข4เนาะ47ก็จะเป็น447หรือ647เนี่ยผมจับแล้ว647ก็จะเป็น447อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 10 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์เป็นของวันที่ 11 นะครับก็คือเข้าวันใหม่นะครับวันที่ 11 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับคือผลออกแล้วนะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ